ครับ ตอนนี้เรามีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาอีก 2% นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะออกจากที่นี่นะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าผมได้ยินเสียงคนนะครับผม เราต้องมีคนมาช่วยผมออกไปแน่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ เราต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ผมยังใส่ชุดเดิมนะครับ จากตอนที่แล้วนะครับผม เพราะว่าผมเอาแบตเตอรี่ไปตากแดดนะครับ จะทำให้แบตผมมีขึ้นมานะครับนิดนึงนะครับ ครับทุกคนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับ อุ้ย อุ้ยมีคนนะครับ ผมรอดตายแล้ว เฮ้ย คนหาหน่อไม้ เดี๋ยวเราต้องไปกับคนหาหน่อไม้นะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ นะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ ผมหลงทางครับ แกไม่สนใจอะไรเลยนะครับ แกหักหน่อไม้อย่างเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ แกพิถีพิถันในการหาหน่อไม้นะครับ นี่ครับโอ้เป็นหญิงสาวสวยด้วยนะครับ ตอนนี้ เราต้องตามแกออกไปนะครับ ดูป่านะครับ มีแต่ป่านะครับ ไม่ได้โม้นะครับตรงนี้นั่นแกบอกว่าเดินไปรับทางนะครับ เพราะว่าภาษาถิ่นแกนี่นะครับ นี่นะครับ เฮ้ย มีเบอร์โทรด้วยนะครับ เราอะไรแถวเดชอุดมนะครับ ผมไม่รู้ว่าแบตผมจะหมดอีกตอนไหนนะครับ แต่แกก็ไม่ได้สนใจนะ แกก็ไปหาหน่อไม้อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้สนใจว่าเรา แกไม่มีน้ำนะครับ นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับนั่นแกเห็นหน่อไม้นะครับ แกคงแบบต้องการหาหน่อไม้ก่อนนะครับ ว่าแกน่าจะรู้ทางนะครับ นี่ครับตะวันนะครับ เดี๋ยวเราไปกับแกนะครับนี่ครับ แกก็สับหน่อไม้อย่างเดียวนะครับ ไม่สนใจพวกผมเลยครับ แต่ผมก็จะช่วยแกนะครับ ด้วยการแบกหน่อไม้นะครับ นี่นะครับ ผมจะช่วยแกแบกหน่อไม้ เพื่อที่จะแลกกับการออกไปจากป่านี้นะครับ
มาผู้เดียว
ครับหลงทางแล้วครับ
ฉันไม่รู้
หลงไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนนะครับ
ฉันลูก
นี่ครับแกก็เดินตาม รอย เนี่ย กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเอากอไหนครับ
อุ่นนอนหนึ่ง
โอ้ย แกตาดีมากเลยนะครับดู งั้นเรามาดูแกหาหน่อไม้ก็แล้วกันนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวแบต เรามีเท่าไหร่ก็ดูไปเท่านั้นนะครับทุกคน ต้องขอขอบคุณนะครับผม สำหรับ ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะครับที่ออกมาหาของป่านะครับ แกไม่ได้เอาอะไรมาเลยสักอย่างนะครับ มีแค่เสียมดวงเดียวนะครับ กับ ถุงปุ๋ยนะครับตรงนี้ แกเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งนะครับ แกน่าจะ อยู่นี่มานานนะครับน่าเป็นแบบเผ่าอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะครับ ดูนะครับ แล้วแกเสียบอย่างเดียวนะครับ ถ้า แกไม่กลัวอะไรนะครับเพราะว่า ถ้า แต่ผมน่าจะโดน หนามแทงนะครับ เลือดออกแบบเยอะนะครับผม ตรงนี้ ขาผมนี่
เสียวนอนเด้
แกพบหลายหน่อนะครับตอนนี้ เขาต้องหาไปประทังชีวิตนะครับทุกคน
ลงให้เถอะ
แกบอกว่า
นอนนึง
ให้เราลงทางนู้น เดี๋ยวเราต้อง
เก่ามือ
นี่ครับ ตรงนี้เห็นลายหนอนะครับ
อุ๊บอยู่ไหนเถอะบอกเมียหน่อย
ไม่เอานะครับแกบอกว่าไม่เอา
ไหนเถอะ
เพราะว่า
เอาหน่อย
ครับ เดี๋ยว ผมเจอ คนแล้วผมน่าจะรอดนะครับทุกคน แล้วก็แบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมอยู่ ออกจากป่าได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ต้องตอบแทนในการเก็บ หน่อไม้ให้แกนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวต้องแต้ม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาแกรู้ชื่อผมด้วยนะครับทุกคน